คุณผู้ชมคะยังต้องรอลุ้นผลยืนยันจากสมาพันธ์แบดมินตันโลกนะคะว่าผลการตรวจสารกระตุ้นที่มีรายงานว่าพบสำหรับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นั้นเป็นความจริงอย่างไรหลังจากที่น้องเมย์เข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันที่ประเทศจีนเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นการเข้าไปร่วมแข่งขันหลังจากที่รับการรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ยังคลุมเครือน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ตัดขาดการติดต่อจากสื่อมวลชนในขณะที่ข้อมูลส่วนใหญ่ได้รับการชี้แจงผ่านรองเลขาสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยว่ายังไม่ได้รับเอกสารจากสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือ บี ดับเบิลยู เอฟ แต่ถ้ามีการยืนยันจะทำให้น้องเมย์หมดสิทธิ์เข้าร่วมโอลิมปิกพร้อมกับเข้าสู่กระบวนการชี้แจงและมีโอกาสต่อสู้ กรณีที่นักกีฬาถูกตรวจพบสารกระตุ้นส่วนใหญ่มักจะ
So now Lee is planning his return to competition
เป็นสารสเตียรอยด์ที่ใช้ใน การรักษาอาการบาดเจ็บ
with the primary goal of the collecting enough ranking points for him to qualify for the twenty sixteen Rio Olympics.
เช่นเดียวกับ กรณีของลีชองเวยอดีตนัก แบดมินตันมือหนึ่งของโลก ที่โดนแบนแปด เดือนหลังพบสารกระตุ้นจากการรักษาซึ่งผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเผยว่าขณะนี้มีการเตรียมแนวทางชี้แจงไว้แล้ว
อ๋อเราก็มีวิธีการอยู่เราจะชี้แจงไปครับ นะครับ เราก็จะชี้แจงทาง ทางสหพันธ์ไปก่อน นะครับ ก็รอหนังสือแจ้งมาจากสหพันธ์ ก็คงยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรผมยังไม่ได้รับแจ้งอะไรแต่ว่าเราก็เตรียมการไว้แล้วถ้ามีเหตุการณ์อะไรนะครับเพราะว่าเรายังมุ่งหวังว่ารัชนกของเราจะได้ไปแข่งที่โอลิมปิกอยู่นะครับ
หลังจากน้องเมย์คว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกันน้องเมย์มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายและเข้ารับการรักษาด้วยการฉีดยาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียและอูเบอร์คัพที่จีนในช่วงปลายเดือนเมษายนต่อเนื่องถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยคาดว่าได้รับการรักษาด้วยกลุ่มยาสเตียรอยด์ นอกจากนั้นยังได้รับการฉีดยาโดยแพทย์ชาวจีนของทีมซึ่งน้องเมย์เคยกังวลกับการรักษากับแพทย์จีนเช่นกัน กระทั่งในรายการชิงแชมป์เอเชียน้องเมย์ถูกสุ่มตรวจสารกระตุ้นทั้งนี้หากน้องเมย์เซ็นเอกสารรับทราบพร้อมระบุชัดเจนด้วยว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเข้ารับการรักษามาก่อน จะเป็นข้อมูลสำคัญในการต่อสู้ถ้ามีการยืนยันจาก บี ดับเบิลยู เอฟ โดยวันที่ สิบแปด กรกฎาคม บี ดับเบิลยู เอฟ จะประชุมเพื่อยืนยันนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนภายใน ห้า วันข้างหน้านี้ กรณีของลีชองเวยอดีตนักแบดมินตันมือหนึ่งของโลก บี ดับเบิลยู เอฟ ประกาศแบนทันทีเป็นเวลา สี่ เดือนในระหว่างรอผล ยืนยันจากการตรวจตัวอย่าง บี ซ้ำและหลังจากลีชองเวยเข้าสู่กระบวนการต่อสู้เขาได้รับการลดโทษจาก สอง ปีเหลือ สี่ เดือนเพราะมีการยืนยันว่าให้ข้อมูลก่อนแข่งว่าเข้ารับอาการว่าเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บมาก่อน